รู้ทาง
วันนี้วิทยากรจากสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยอาจารย์อัศวินขวัญพรหมค่ะท่านเป็นกรรมการฝ่ายวิชาการแล้วก็ฝึกอบรมค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์อัศวินค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณวรรณาคุณปิยดาครับและท่านผู้
ค่ะ
ค่ะ
ฟังครับ
ค่ะนะคะก็เรียกได้ว่ามีหลายท่านฝากคำถามไว้นะคะสามท่านด้วยกันที่เห็นตอนนี้เนี่ยนะคะแล้วก็คงจะมีทยอยต่อเนื่องเข้ามาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นนะคะอยากจะขอเรียนถามอาจารย์อัศวินคำถามแรกจากคุณวิทยาเลยนะคะคุณวิทยา
ค่ะ
ครับ
บอกว่าคนรู้จักเอ่อเขาจะมายืมเงินไปก้อนหนึ่งนะฮะคนรู้จักเนี่ยจะมายืมเงินคุณวิทยานะฮะมาขอยืมค่ะก้อนหนึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้ให้นะเอ่อเพราะยังยังคือยังสงสัยแล้วก็ยังอยากจะขอคำปรึกษาอยู่นะคะว่าถ้าเราจะให้เขายืมไปเนี่ยจะทำสัญญาแบบไหนดีคะเพื่อป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นภายหลังคืออาจจะไม่ได้คืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับคือการเกรงใจหรือเปล่าที่ให้ยืมนะครับถ้าไม่ให้เกิดปัญหาก็ต้องก็ต้องไม่ให้ยืมนะฮะ
ค่ะ
อืมแสดง
ถ้าเขาไม่เดือดร้อน
อืม
ว่าอาจจะรู้สึกว่าไม่มั่นใจกับผู้
อ่า
ครับ
ยืมใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับ แต่ถ้าหากจะให้ยืมก็ มี
ค่ะ
การทำเป็นหลักฐานสักหน่อยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ว่า เขาได้กู้ยืมไปเป็นเงินเท่าไหร่นะครับและจะคืน
ค่ะ
อืม
เมื่อไหร่นะครับนะฮะเขียนได้เขียนไว้หน่อยให้มีหลักฐาน
อืม
กฎหมายก็ต้องบอกให้มีหลักฐานเป็นหนังสือไว้หน่อย
ค่ะ
ให้มีผู้กู้ผู้อะไรไว้หน่อยนะลงลายมือชื่อผู้กู้ไว้หน่อยนะครับซึ่งคือผู้ให้กู้ไม่จำเป็นต้องลงลายมือชื่อก็ได้ในประเด็นนี้แต่ว่า
ค่ะ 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 อ่า
ผู้กู้ต้องลงลายมือชื่อไว้นะครับ
อ่า คนที่จะมายืมคนที่จะมากู้เราเนี่ยต้องให้เขาลงลายมือชื่อไว้
ครับ
นะฮะและ
ครับแต่ถ้าหากว่าถ้าไม่
ค่ะ
เดือดร้อนหรือว่าเราไม่ได้เป็นอาชีพหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ ที่จะให้เขาอะไรต่างๆนะคุณวิทยาต้องคิดให้ดีๆหน่อยนะครับ
ค่ะ อ่า
เดี๋ยวจะมีปัญหาทีหลังนะครับแต่ถ้าช่วยเหลือเพื่อนบ้านหรือพี่น้องเออเพื่อนฝูงอะไรก็ก็ต้องดูถึงถึงกรณีไปนะครับนะครับว่าจะมีหลัก
ค่ะ อืมเห็นวงเล็บมาด้วยบอกว่ายังไงก็ต้องอาจจะต้องคือยังไงก็อาจจะต้องให้ยืมอะค่ะเพราะว่าสนิทกันมากๆเลย
ให้ยืม
อืม ค่ะ
อ่า
แต่ถ้าให้มีหลักประกันขึ้นมาบ้างมันก็ มีความเชื่อถือขึ้นมา
ค่ะ
อีกระดับหนึ่งว่ามีหลักประกันที่ว่าพอเจว่าถ้าสมมติว่าเขาไม่ชำระหนี้เนี่ยยังมีหลักประกันหรือบุคคลมาค้ำประกันอะไรเนี่ยเพิ่มขึ้นมาหน่อยก็ได้
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
ให้มันมั่นคงขึ้นมาหน่อยนะครับ
อ๋อค่ะ
ขอแนะนำอย่างนี้นะครับ
ค่ะอาจารย์อัศวินคะถ้าเราจะลงลึกถึงสัญญาเนี่ยใจความในสัญญาเนี่ยจะจะต้องทำในในรูปแบบไหนคะ
เขาเขียนสัญญาธรรมดาได้ว่าข้าพเจ้าได้กู้ยืมเงิน
ค่ะ
นายวิทยาไปเป็นเงินจำนวน สิบล้านบาทสมมติอย่างนี้นะครับได้นำได้นำโฉนดที่ดินเลขที่ที่ที่นี้ไว้วางไว้เป็นหลักประกันหรือว่าเก็บจำนองไว้แล้วก็ได้กันแล้วแต่
ค่ะ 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 อ่า
นะครับแล้วก็มีพยานบุคคลก็คือหนึ่งสองสามสี่หรือหนึ่งคนขึ้นไปหรือหนึ่งคนก็ได้ นะครับเขียนเขียนสัญญากู้ธรรมดาเนี่ยนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
สัญญากู้ตามที่วันที่นะข้าพเจ้านายกในผู้กู้และนายขอผู้ให้กู้หรือวิทยาผู้ให้กู้เนี่ยนะ
ค่ะ
แต่ทำสัญญากันว่าได้กู้ยืมเงินกันเมื่อวันที่เท่านั้นเท่านี้เนี่ยอ่าเป็นทั่วไปเนี่ยนะครับเขียนเขียนแบบเข้าใจกัน
อืม
หรือหรือสัญญากู้ที่เขามีจำหน่ายก็ได้นะครับ
ค่ะ อ่า นะคะเพราะนั้น
ที่มีจำหน่ายอยู่ที่ตามท้องตลาดก็มีนะครับตาม
ค่ะ
ร้านขายเครื่องเขียนอะไรเนี่ยเขาจะมีแบบฟอร์มอยู่นะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์อัศวินก็
หรือไม่ก็ search search เข้าไป
แนะนำได้อย่างละเอียดโดยทีเดียวนะเพราะนั้นคุณวิทยานะคะก็ทำตามคำแนะนำจากอาจารย์อัศวินเลยนะคะ
อ่า ครับ
ค่ะ แล้วก็มีคำถามต่อเนื่องคุณรัตนาพรนะคะพูดถึงเรื่องของรถแท็กซี่เขาบอกว่าเอ๊ะอยากมีมีมีอยู่สองคำนะอยากจะได้ความกระจ่างจากอาจารย์อัศวินนิดนึงคำว่าการเช่าช่วงและการเช่าซื้อกรณีของรถแท็กซี่เนี่ยนะบอกว่าอยากทราบว่ามีความหมายเหมือนหรือต่างกันอย่างไรคือเห็นมีระบุอยู่ในสัญญาแต่ว่าคุณรัตนพรไม่มีความเข้าใจนะคำว่าการเช่าช่วงกับการเช่าซื้อค่ะอาจารย์คะ
ครับคือคือเช่าซื้อกรรมสิทธิ์ก็ ก็ยังอยู่ที่เจ้าของเดิมนะครับ
ค่ะ
อ่าเหมือนเรา คิดว่าเราไปดาวน์รถสักคันรถแท็กซี่มานะครับแต่กรรมสิทธิ์ยังเป็นของผู้ให้เช่าซื้ออยู่นะครับคือของบริษัทหรือเถ้าแก่
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ชำระเป็นงวดงวดเมื่อผ่อนครบแล้วเนี่ยนะ อ่าเราก็ไป ดำเนินการโอน นะครับก็เป็นของเรา
ค่ะ
ก็เป็นของคุณรัตนาพรได้นี่นี่เช่าซื้อนะครับเช่าซื้อ
ค่ะ
นะครับแต่เราจะผิดนัดสองงวดต่อกันอะไรเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ยึดรถเอา นะครับแล้วเขาก็คิดดอกเบี้ยไปตามกฎหมายที่กฎหมายกำหนดให้ให้คิดได้
อืมค่ะ
จะดอกเบี้ยเท่าไหร่รถเก่ารถใหม่ก็ว่ากันไปนะ
ค่ะ
ค่ะ
ตาม เอ่อตามสภาพของรถแต่ถ้าการเช่าช่วงครับ เช่าช่วงนี่หมายถึงว่าเราเราเช่าเช่ารถเขามาขับ มีสัญญาเช่า ครับ
ค่ะ
และก็เขาอนุญาตให้ ขับไปได้โดยโดยให้อนุญาตให้ให้เช่าช่วงต่อได้
ค่ะ
นะครับเหมือนการเช่าบ้านเหมือนการเช่าอะไรก็แล้วแต่ นะครับ เช่าช่วงเราเช่าอยู่แล้วเราให้คนอื่นเช่าต่อบ้างในบางส่วนหรือทั้งหมด นี่ก็เหมือนกันถ้าเป็นรถเนี่ย
ค่ะ
คุณรัตนาพรเช่ามาสักสิบคันอย่างเนี้ย
ค่ะ
เอาไม่ใช่คันเดียวสิบ นะแต่ไปปล่อยให้คนอื่นเช่าช่วงอีกครั้งหนึ่ง นะครับ
ค่ะ
โดยที่คุณรัตนาทำสัญญาเช่ากับผู้ที่มาเช่าช่วงต่อไป นะครับแต่คุณรัตนาพรเช่ากับสมมติว่าคุณ
อืม
เจ้าของรถแท็กซี่อยู่ร้อยคันอย่างเงี้ยคุณรัตนาพรก็เช่ามาสักสิบคัน แต่มีข้อตกลงว่าคุณรัตนาพรเนี่ยสามารถนำไปให้เช่าช่วงได้นี่ก็คือเรียกว่าการเช่าช่วง
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
อืม ค่ะ นะคะ เพราะนั้นก็จะแตกต่างกันนะคะ ระหว่างเช่าช่วงแล้วก็การเช่าซื้อนั่นเองนะคะ
เช่าซื้อ
อ่า สายสดค่ะ จากคุณสมศักดิ์นะคะ บอกว่าอยากจะถามอาจารย์อัศวินเกี่ยวกับเรื่องของการผ่อนรถนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เชิญเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
เชิญครับคุณสมศักดิ์ครับ
อ่าพอดีแบบว่าลูกชายเขาเคยผ่อนรถจักรยานนะครับตั้งแต่ปีสี่แปดครับแต่ตอนนี้ก็เลิกกับภรรยาไปแล้วแล้วรถคันนี้เขาไม่ได้เอามาครับทิ้งไว้ที่บ้านภรรยาภรรยาพอดีวันนี้มีจดหมายจากไอ้สำนักงานทนายความมาครับ
ครับ
ฮัลโหล คือเขา
ครับผมครับเชิญครับ
เขาเขาค้างค่าชำระแค่สองหมื่นกว่าบาทครับแต่ตอนนี้ว่าเขามาพร้อมดอกเบี้ยเนี่ย ตั้งแต่ปีสี่แปดมาถึงตอนนี้มันแสนสามกว่าครับอาจารย์
โอ้โห
จะปรึกษาว่าจะทำยังไงบ้าง
หมื่นกว่าแล้วขึ้นเป็น เป็น
เป็นแสนเลยเหรอคะ
จากสองหมื่น
ครับ
แสนนะ
กระโดดขึ้นแสนกว่า
ตอนนี้เขามีเขามีใบใบของสภาทนายความใบใบของทนายความมามันแสนสามหมื่นกว่าครับ
อือหือ
คือคือมันมีสำนักงานมีเอาซอร์สที่ว่า
รับ
ตัวแทนของบริษัทนะครับ
ค่ะ
ครับ
นะเขาจะติดตามทวงหนี้ เขาบอกตอนนี้ มัดแล้วจะดำเนินการฟ้องร้องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
เราก็ต้องติดตามติดต่อไปดูว่าผมค้างอยู่เท่าไหร่ยังไงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
อ่าเราค้างอยู่เท่าไหร่แค่ไหนเพียงใด นะครับไม่ใช่ว่า
ครับผม
เอ่ออยู่สองหมื่นขึ้นไปแสนกว่าเนี่ย มันมันเกินไปมันมันเกินเกินเกินกว่าเหตุนะฮะ
คือติดต่อกลับไปขอรายละเอียดเลยใช่ไหมคะอาจารย์อัศวินให้แบบชัดเจนเลยว่าที่แสนกว่าบาทเนี่ยมันค่าอะไรบ้าง
เวลาขึ้น ใช่ขอรายละเอียด ค่าอะไรบ้าง
ค่ะ
ครับ
ครับเขาเขาเขาก็เขาก็บอกมาบอกว่าให้ลูกชายไปไปคุยที่นั่นนะครับอาจารย์แต่
มีค่าอะไรบ้าง
อ๋อค่ะ
ว่าลูกชายก็ไม่กล้าไปคุยเพราะว่าตัวรถนี่ไม่ได้อยู่กับเขาแล้วครับอาจารย์
อืมค่ะไม่กล้าไปติดต่อค่ะ
คือคือ คืออันนี้อันนี้ผมกะว่าพรุ่งนี้จะเข้าไปหาที่เอ่อ สภาทนายความอยู่ครับนะ
อ่า ไปที่สมาคมทนายความนะคะไปขอคำปรึกษา
ครับครับ
ไปที่สมาคมก็ได้นะครับไปเลยนะครับเดี๋ยวทาง
กัน อ่า นะคะอาจารย์อัศวินอาจจะเอาหลักฐานนะไปไปให้
ค่ะ
กับทางทนายอาสาของสมาคมทนายความได้
ครับ
เอกสารที่ส่งมาด้วยนะคะ
ช่วยดู ค่ะ
ครับครับก็ตอนนี้ผมถือเอกสารอยู่ในมือพอดีว่า คืออันนี้แต่ว่าลูกชายก็เป็นออกคนออกรถแล้วภรรยาผมเป็นผู้ค้ำครับ
อ
ไม่เป็นไรฮะ
อืมื
ม
ค่ะ
ใครไปก็ได้เดี๋ยวไปยื่นในเบื้องต้นไปไปสอบข้อเท็จจริงในเบื้องต้นก่อนแล้วก็ทางทางทนายอาสาเนี่ยเขาจะติดต่อให้
ค่ะ อ อ่า
ครับ
เรื่องเรียกค่าอะไรบ้างเขาจะโทรศัพท์ให้เดี๋ยวนั้นเลยถ้าผมอยู่เนี่ยผมจะโทรให้เดี๋ยวนั้นเลยว่าที่คุณเรียกมาเนี่ยมีค่าอะไรบ้างครับแต่เราต้องยอมรับ
ค่ะ
ครับครับ
ว่าเราค้างก็อยู่ในเรื่องในข้อเท็จจริงนี้เท่าไหร่
ค่ะ
จริงนี้เท่าไหร่อยู่นะครับเราต้องยอมรับในประเด็นนี้ก่อนว่าเราค้างอยู่แค่นี้เราขอจ่ายแค่นี้ได้ไหมตอนนี้ตังค์ไม่พออาจจะ
ครับ ครับครับนี่นี่
ได้ไหมเราก็บอกอย่างนั้นนะครับ
ครับก็นี่คือว่าจะขอตกลงประนอมหนี้ครับจะยอมชดใช้ครับแต่ว่าให้มันลดกว่านี้มากหน่อยครับอาจารย์
ถ้าไม่ได้ก็ต้อง อ่านั่นแหละ ให้ ให้ด้วยความเป็นธรรมอ่ะด้วยความเป็นธรรมที่สุดนะครับว่าด้วยความเป็นธรรมที่สุดเพราะเวลาขึ้นศาลในคดีในลักษณะอย่างนี้ศาลท่านไม่เคยให้ถึงถึงจำนวนเท่านี้นะครับเป็น
อืม
ครับผม
หนี้เท่าไหร่ควรจะชำระเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะไปในพรุ่งนี้
ก็
คุณสมศักดิ์เตรียมเอกสารนะคะแล้วก็เข้าไปปรึกษาที่สมาคมทนายความได้เลยนะคะ
ครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้ ครับครับครับที่ที่ราชดำเนินใช่ไหมครับ
ได้เลยครับ
ใช่ค่ะตรงข้ามกับกองสลากค่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
ครับสวัส
สวัสดีครับ
ค่ะ
ดีครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ อาจารย์อัศวินคะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันสั้นๆครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาต่อที่คำถามของคุณกฤษที่ฝากไว้นะคะ แต่ว่ามีอุบัติเหตุจากคุณ
ถามของคุณกฤษค่ะอาจารย์อัศวินคะ เอ่อก็สอบถามมานะคะบอกว่าเราจะไปตรวจสอบคือเราอยากจะจะตรวจสอบข้อมูลค่ะว่าเราเนี่ยเป็นผู้ล้มละลายหรือว่าถูกฟ้องล้มละลายหรือเปล่านะจะไปตรวจสอบได้ที่ไหนคะอาจารย์คะ
ครับ ครับตรวจสอบได้ที่กรมบังคับคดีก็ได้ครับมันมีเอ่อ
อ่า
ว่าฝ่ายล้มละลายนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
กดข้อมูลได้ไปถามเจ้าหน้าที่ฝ่ายฝ่ายรัฐบาลก็ได้นะครับ
อ่าที่กรมบังคับคดี
ไปตรวจสอบดูได้ครับ
ค่ะ
ครับเป็นข้อมูลที่เปิดเผยนะครับก็ไม่ได้ ปกปิดอะไรตรงนี้นะครับ
ค่ะ
อืม
ตรวจสอบได้เลยครับ
ค่ะ
ตรวจสอบได้เลยนะคะ แล้วก็มีคุณทวีค่ะ คุณทวีนี่บอกว่าเขาเป็นเอ่อเจ้าของรถแท็กซี่คันหนึ่งที่ปล่อยให้เช่าขับเนี่ยนะคะ ปรากฏว่าก็ปล่อยให้เขาเช่าขับไป แล้วคนที่เช่าเนี่ยขับรถไปชนกับรถจักรยานยนต์ เบื้องต้นทราบว่าทางประกันนะคะ ก็บอกว่าให้จักรยานยนต์ชดใช้ค่าซ่อมรถนะคะให้กับแท็กซี่นะคะแล้วก็เป็นฝ่ายถูกอะค่ะ แล้วก็ทราบว่าทางฝ่ายคู่กรณีเนี่ยก็ได้มีการจ่ายเงินให้กับผู้เช่ามาแล้ว แต่ผู้เช่าไม่ยอมนำเงินในส่วนนี้นะคะ ก็คือค่าเสียหายค่าซ่อมแซมเนี่ยมาให้กับทางคุณทวีซึ่งเป็นเจ้าของรถ แล้วคนเช่าก็ยังค้างค่าเช่ารถแท็กซี่ด้วย ไม่ยอมจ่ายทำยังไงก็ไม่ยอมนะคะ แบบนี้เนี่ยคือตอนนี้คุยกันแล้วค่ะอาจารย์คะ พยายามคุยกันว่านำเงินมาจ่ายเถอะ
ครับ
แต่เขาก็ยังไม่ยอมจ่าย แบบนี้เนี่ยถ้าเราจะไปฟ้องร้องนะสามารถทำได้เลยไหมคะ แล้วก็ถ้าเป็นข้อหาเนี่ยจะเป็นข้อหาอะไรคะ
ไอ้เรื่องนี้มันก็เป็นติดกันทางแพ่งนะ
ค่ะ
อ่าติดติดทางแพ่งติดสัญญาเช่ากันนะก็ไม่ส่งค่าเช่าอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ เรียกร้องเฉพาะค่าเช่าและก็ส่วนที่เขาชำระมาให้แล้วนะครับ เพื่อนำมาให้คุณทวีนะครับเพราะรถคุณทวีอาจจะได้รับความเสียหายเนี่ยต้องไปซ่อมแซมคุณทวีก็ไล่กับผู้เช่ารถแท็กซี่เนี่ยได้แต่ตอนนี้ผมในเมื่อเขาค้างอยู่ตลอดนะครับเราก็พูดกับเขาดีๆว่าถ้าท่าน
ค่ะ ค่ะ
ขับไม่ไหวแล้วก็หยุดไปก่อนก็แล้วกันเพราะมันไม่มีรายได้เข้ามาเลยเราอาจจะให้คนอื่นเช่าต่อไปก็ได้นะครับแต่ถ้าเขาทำรายได้เรามาตลอดนะครับตั้งแต่ซื้อรถมาใหม่ๆหรืออยู่ด้วยกันมานาน
อืม ค่ะ
ก็อาจจะอนุโลมให้เขาไป หักให้น้อยลงนะครับ สมมติว่าได้วันละ แปดร้อยอย่าเรียกเขาอย่างไรสมมตินะฮะ
ค่ะ
ก็ขอให้ส่งสักหกร้อยก่อนได้ไหมในช่วงนี้นะฮะ
อืมคือแบ่งจ่ายมาบ้างส่วนหนึ่งก็ยังดีใช่ไหมคะอาจารย์คะ
เขาก็ ใช่ใช่ครับ นะครับแต่ถามว่าฟ้องร้องเรียกร้องอะไรมันมันก็ได้แต่ว่ามัน
นะ ค่ะ
มันทำให้ เสียเวลาทั้งสองฝ่ายนะครับ
อืม
ในเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลอยู่นะครับ
ค่ะ
เอ่ออย่า ให้เจรจาก่อนในเบื้องต้นกันแล้วกันว่าถ้าคุณทวีเนี่ยเคยให้เขาเช่าอยู่แล้วเป็นลูกน้องเก่าแก่หรืออะไรต่างๆนะลองดูดิหรือว่ามีผู้ค้ำอยู่แล้วก็เรียกผู้ค้ำมาคุย
ค่ะ เห็นบอกว่าคุยกับคนค้ำแล้วอาจารย์คะทีมงานพิมพ์เพิ่มเติมว่าติดต่อทวงถามกับคนที่ค้ำประกันที่เช่าแท็กซี่ไปก็ก็บ่ายเบี่ยงทั้งสองคนเลยอะค่ะอาจารย์
อะไรต่างๆว่าเนี่ย ในอย่างสองคนก็
อืม ค่ะ
ก็น่าจะดำเนินการนะครับว่า
ค่ะ
ว่าค้างอยู่เยอะไหมจำนวนเท่าไหร่แรงต่าง แต่จะมากหรือจะน้อยอ่าตรงนั้นไม่ใช่สาระสำคัญแต่คนเราถ้าเป็นหนี้เขาเนี่ยควรจะแบ่งจ่าย
ค่ะ ค่ะเป็นหนี้ก็ต้องใช้
นะฮะถ้ามี
นะคะ
ถ้ามีน้อยก็ก็บอกว่าช่วงนี้ผมมีน้อยรายได้น้อยอ่ามีลูกเปิดเทอมต้องเสียค่าใช้จ่าย อะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเขามีเหตุจำเป็นจริงๆในตรงนี้ก็ดูดูกันหน่อยแต่ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นมีรายได้มาทุกวันวันละพอสมควรแต่ไม่จ่ายเจ้าหนี้หรือว่าเจ้าของรถเขาก็ซื้อรถมาด้วยเราต้องเห็นใจทั้งสองฝ่ายคือต่างคนต่างอยู่ได้
ค่ะ
ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันถ้าเจ้าของรถเนี่ยไม่มีคนขับก็เขาก็ไม่มีรายได้นะฮะถูกไหมครับแต่คนขับถ้าไม่ไปขับรถเขาก็ไม่มีรายได้ก็ต้องช่วยกันนะครับไอ้ฟ้องร้องฟ้องได้ฟ้องได้อยู่แล้วถ้าเกิดมีการเป็นหนี้เป็นอะไรกันเนี่ยยังไงก็ได้หมดนะครับฟ้องแต่ว่า
ฟ้องได้ค่ะ อืม
ผมอยากแนะนำไว้ว่าให้ควรจะเจรจากันก่อนก็แล้วกันนะมันระหว่างนายจ้างลูกจ้างหรือไม่ใช่ว่านายจ้างผู้เช่ากับผู้ให้เช่าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันเจรจาดีกว่านะผลสุดท้ายจะออกในทางที่ดีนะครับ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งคำถามนะคะ จากคุณผู้ฟังท่านหนึ่งเนี่ยนะคะ ลักษณะถูกเบี้ยวนะเบี้ยวเงินเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะ
อืม
แต่ว่า คุณผู้ฟังท่านนี้เนี่ยเขาประกอบอาชีพค่ะ เปิดร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะอาจารย์คะ แล้วก็มีทั้งขายเงินสดเงินผ่อนด้วย แต่ปรากฏว่ามีลูกค้าเนี่ยมาผ่อนนะเครื่องใช้ไฟฟ้าไป อ่างวดแรกก็จ่ายนะงวดที่สองก็จ่ายอ้าวงวดต่อไปไม่จ่ายค่ะ นะแล้วก็ค้างเงินมาแบบว่าหลายเดือนแล้วนะฮะจะไปตามทวงหนี้ตอนนี้ก็ไปตามไม่ได้เพราะเขาย้ายที่อยู่ไปเลยนะก็เลยขอคำปรึกษาค่ะว่าลักษณะแบบนี้เราจะฟ้องร้องได้โดยวิธีไหนบ้างคะอาจารย์
ครับ ครับ ครับคือตอนนี้เครื่องขายไฟฟ้าหรือเครื่องขายอะไรก็แล้วแต่นะครับมีหลายหลายบริษัทนะครับและก็มีหลายร้านค้าด้วยที่ทำในลักษณะอย่างนี้ที่ให้เซลล์ต่างๆไปขายว่านี่ขายทั้งเงินสดและเงินผ่อนด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ามันอาจจะเกิดความเสี่ยงโดยที่ตัวของเราด้วย นะครับเกิดความเสี่ยงจากผู้ที่ให้เช่า ที่ผู้ให้ผ่อนชำระด้วยนะครับคือต้องการขายสินค้านะครับในประเด็นแรก
ค่ะ ใช
แล้วถามว่าทำทำเดินได้ไงก็
่
คุณก็ต้องอยู่ที่ว่าอ่า dealer หรือว่าซื้อตัวแทนหรือคนขายของท่านนะนะผู้ที่เป็นเซลล์หรือขายต่างๆว่า ตอนในขณะที่ทำให้เช่าซื้อนี่ตอนนี้มีมีความรัดกุมมากน้อยแค่ไหนว่า ทะเบียนบ้านเอาเป็นสำเนาบัตรประชาชน ใช่ของตัวเขาจริงหรือไม่ ถูกไหม
ค่ะ
แต่บางครั้งก็ถ่ายสำเนามา เช่นอาจารย์อัศวินไปถ่ายมาแต่ชื่ออาจจะชื่อจริงอยู่แต่ว่าเลขบัตรประชาชนคนละเลขก็ได้เวลาไปกดเลขสิบสามหลักมันอาจจะไม่ใช่ด้วยก็ได้แต่ถ้าหากว่าเราเอาบัตรประชาชนที่ถูกต้องหรือสำเนาทะเบียนบ้านที่มีเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักเนี่ยคุณจะย้ายไปอยู่ที่ไหนอย่างไรก็สามารถติดตามได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อ่ะ
อยู่ที่การทำหลักฐานในเบื้องต้นมากกว่า
อ่ะถ้าหลักฐานเราครบถ้วนแล้วเราจะไปตามยังไงดีคะอาจารย์คะ
นะครับ ก็กดเลขบัตรประชาชนในสิบสามหลักในสามารถคุณจะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลอยู่ในที่ไหนในประเทศไทยนี้
ค่ะ
สามารถตามได้หมด นะครับ
อืมต้องไปแจ้งแจ้งความอะไรไหมคะหรือว่าเราไปเดินเรื่องได้เองเลย
ไม่จำเอ่อนี่มันเป็นในสัญญาของทางแพ่งนะครับเป็นสัญญาของทางแพ่งเป็นสัญญาแล้วก็ไปกดเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักเขาก็มีการทวงถามไปว่าที่ท่านในในค้างชำระหนี้เนี่ยค่าผ่อนนี้นี้เอกสารนี้อยู่ค่าไฟฟ้าค่าทีวีตู้เย็นพัดลมเหมือนซิงเกอร์อะไรนะโทษอ่ะเยที่ไปเอ่ยนามก็
ค่ะ ค่ะ
อืมค่ะ
ตามเครื่อง <laughs> เครื่อง เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ว่า เขาต้องทำว่าเอ๊ะคุณต้องเอาบัตรนะประชาชนมาแล้วก็มีผู้ค้ำมาอะไรต่างๆหรือไม่ต้องมีผู้ค้ำสามารถไปกดได้กดบัตรเสร็จแล้วก็ส่งหนังสือทวงไปตามที่
อืม อ่า
ภูมิลำเนาที่อยู่
หนังสือทวงถามเราก็ดำเนินการทำเองเลยได้ใช่ไหมคะ
นะครับ ได้ครับได้ครับทวงถามเองก็ได้ส่งแบบให้เขาให้เขารับทราบว่าตอนนี้ให้มาผ่อนชำระกันนะค้างท่านี้ท่านี้
หนังสือทวงถาม ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
อ๋อค่ะ อ่านะคะก็ นี่เป็นคำแนะนำเบื้องต้นนะคะจากอาจารย์
ค่ะ
ครับ
อัศวินนั่นเองนะคะ
ค่ะแล้วก็คุณคุณชัยฝากถามมาอย่างนี้ค่ะอาจารย์คะบอกว่าเขาทำกิจการค้าขายแผงลอยนะคะก็บอกว่าแหมอยากจะจ้างแรงงานต่างด้าวแต่ว่าอยากได้เป็นแรงงานที่ถูกกฎหมายเนี่ยนะคะบอกว่าเอ๊ะถ้าเราอยากจะจ้างแรงงานต่างด้าวมาเป็นลูกจ้างเนี่ยจะต้องทำอย่างไรบ้างแล้วก็มีขั้นตอนยังไงบ้างคะอาจารย์
อันนี้เขาเขาให้ขึ้นทะเบียนอยู่ฮะ
ค่ะ
มันมีสำนักงานที่ว่าต้องให้ขึ้นทะเบียนอยู่นะแรงงานต่างด้าวเนี่ยก็ให้ขึ้นทะเบียนได้เลยนะครับคุณก็ไปติดต่อนะครับ ติดต่อที่หน่วยงานที่เขารับขึ้นทะเบียนอยู่แล้วเหมือนแรงงานต่างๆเนี่ย แรงงานแรงงานเขตแรงงานจังหวัดอะไรเนี่ยนะครับเขาจะมีว่า
อืม
มีให้ขึ้นทะเบียนของต่างด้าว
ค่ะ
แล้วจะให้ขึ้นเป็นเป็นช่วงไหนบ้างเป็นเวลา
ค่ะ
อืม
ไหนบ้างก็ติดต่อได้นะครับที่แรงงานนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ติดต่อได้เลยนะครับแล้วก็ไปขอเขาเขาจะเขาจะมีเขาจะให้นะครับหรือแรงงานไทยก็เหมือนกันเราไปขอเพราะแรงงานก็ขึ้นทะเบียนไว้ก็มีตอนนี้ว่าใครต้องการติดต่อที่จะทำงานนะครับบริษัทก็ต้องเสนอไป
นะคะ ทำให้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ จะได้ไม่มีปัญหานะคะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับสบายใจกว่าอย่าอย่าทำผิดกฎหมายเลยครับ
อืม
<laughs> ค่ะ
คุณสุนีค่ะนะเป็นคำถามสุดท้ายในวันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ขอคำปรึกษาจากอาจารย์ค่ะ บอกว่าคือคือน้องสาวเนี่ย แล้วก็เพื่อนของน้องสาวก็คือขี่มอเตอร์ไซค์กันไปค่ะอาจารย์ นะขี่มอเตอร์ไซค์ก็คือลักษณะเหมือนจะขี่ข้ามถนนนี่แหละค่ะ
ครับ
แต่ปรากฏว่าไปถูกรถยนต์นะคะ มาชนเนี่ยเสียชีวิตเลยนะฮะแล้วก็เห็นบอกว่าทางบริษัทประกันเนี่ยก็มีการให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะร้อยเวรมานัดนะคุณพ่อนะฮะไปไกล่เกลี่ยกัน แล้วก็ทางบริษัทประกันนะคะ
ครับครับ
ก็มีการเสนอชดใช้นะชดเชยให้น้องสาวนะคะ ซึ่งเสียชีวิตไปนะคะ
ครับ
ก็ ก็มีการนะคะก็คือเรียกค่าเสียหายกันเนี่ยนะคะ ไปจำนวนหนึ่งก็เป็นหลักแสนเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะ แต่ว่าทางประกันบอกว่าจ่ายได้เฉพาะหลักหมื่นเท่านั้น
ครับครับ
อืม
โอ้โหค่ะ
ครับ
ต่างกันมากเลย
คุณพ่อก็เลยมีการให้ร้อยเวรก็ทำเรื่องส่งฟ้องศาลกันไปนะฮะแต่ว่าคุณสุนีบอกว่าก็กลุ้มใจอยู่นะฮะเพราะไม่ค่อยรู้เรื่องของ
ครับ
กฎหมายเรื่องเรื่องของกฎหมายนะคะ ก็เลยอยากจะทราบว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยพอจะมีทางชนะคดีได้หรือเปล่าคะอาจารย์คะเพราะว่าผู้ที่เสียชีวิตก็คือทั้งน้องสาวนะฮะของคุณสุนีแล้วก็เพื่อนที่ไปด้วยกันเนี่ยก็คือเสียชีวิตกันทั้งคู่เลย
ครับ ครับคืออย่างนี้นะครับ ในเมื่อ ค่าเสียหายเนี่ย บิดามารดาหรือว่าทายาทเห็นว่าน้อยนะครับเห็นว่าน้อยไปนะครับเราก็สามารถเรียกได้นะครับไม่จำเป็นว่าต้องตามประกันว่ากันบอดใช้สักหนึ่งหมื่นบาทหรือหนึ่งแสนบาทแต่
ค่ะ
ค่ะ
ค่าเสียหายมันมากกว่านั้นนะครับเราก็เรียกได้จากผู้กระทำละเมิด และประกันก็ต้องรับผิดในในวงเงินที่ที่เขาประกันไว้สมมติประกันไว้ห้าแสนเขาต้องจ่ายถ้า ถ้าความเสียหายเกิดขึ้นจริงนะครับห้าแสนก็ต้องจ่ายในส่วนที่เกินนะครับผู้ทำละเมิดก็ต้องมาจ่ายอีกนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
มากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับความเสียหายที่ที่ ทางทางผู้เสียหายที่นำสืบในทางญาติเลยนำสืบว่าคนคนนี้นะฮะ ยังไงต้องดูแลพ่อแม่บิดามารดาอยู่หรือเปล่าในขณะมีชีวิตอยู่อะไรต่างๆมันอยู่ที่ข้อเท็จจริงที่ว่าค่าเสียหายมากน้อยเพียงใดแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยความเสียชีวิตเนี่ยเราไม่สามารถหักที่คำนวณเป็นเงินได้เป็นแสนเป็นล้านเป็นเท่าไหร่ก็แล้วแต่ไม่สามารถที่มาชดเชยได้ตรงนี้อยู่แล้วถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นค่าเสียหายในในส่วนอื่นๆเนี่ยนะครับมันอยู่ที่นำสืบกันไปแล้วก็ศาลจะใช้ดุลพินิจที่ได้
อืม
ให้มากน้อยแค่ไหนเพียงใดเราจะไปยึดตามของประกันไม่ได้ถ้าหากว่าเราเสียหายมากกว่านั้นเราก็เรียกได้ไปเลยครับไม่ต้องไม่ต้องห่วงเรียกไปเลยครับไปถึงชั้นศาลศาล
ค่ะ
อืม
ก็ได้ไกล่เกลี่ยครั้งหนึ่ง
อืม
ค่ะแต่ยังไงก็ตามก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
นะครับ
ค่ะ
กับครอบครัวของคุณสุนีนะคะ
ครับ
ค่ะ นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ อาจารย์คะ มีคำถามฝากต่อเนื่องคงต้องยกยอดเป็นวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์อัศวินค่ะ
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีทั้งสองครับสวัสดีครับ
เก้าหนึ่ง รู้ทัน รู้ทาง